หลังจากที่ไปอยู่ฝั่ง Apple อย่างยาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวลือต่างๆเนี่ยคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะกลับมารีวิวมือถืองบเป็นประมาณ 4-5,000 กันบ้างนะครับผมกับ Redmi 10C นะครับผมแล้วก็ต้อง disclaimer กันก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยทาง redmi เขาให้มือถือผมมาเลยหมายถึงว่าผมไม่ต้องคืนแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่มีการเป็นแบบเข้าข้างเขาหรือว่าเขาให้มาแล้วก็ต้องเป็นแบบว่าเอ้ยพูดถนอมน้ำใจเขาเล็กน้อยอะไรเงี้ยผมจะพูดกันตามตรงเลยเพราะว่า redmi ก็ไม่ได้มีการบีบว่าจะต้องรีวิวแบบอวยๆอะไรเงี้ยไม่มีนะครับฉะนั้นผมจะพูดกันแบบตามตรงเลยแล้วก็คลิปนี้ไม่ได้มีการแบบแกะกล่องข้างในมีอะไรบ้างสเปคเป็นยังไงผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแต่ถ้าต้องการจะซื้อเนี่ยประสบการณ์ที่ผมเจอในช่วง 4 เดือนผ่านมาเนี่ยผมเจออะไรบ้างคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับแต่ว่าถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะรวมถึงจะได้มีการอัปเดตข่าวสารมือถือรุ่นใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับ Redmi 10C เนี่ยผมจะแบ่งเป็น part ที่ชอบและไม่ชอบนะครับใครที่อยากจะดูในส่วนที่ผมไม่ชอบหรือว่าเป็นข้อติเนี่ยสามารถ skip ไปได้เลยผมจะทำ time skip ไว้ให้นะครับผมข้ามไปดูตรงนั้นได้เลยเนาะถ้าใครอยากดูส่วนที่ชอบเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้อแรกกันเลยครับสำหรับเรื่องที่ชอบเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของหน้าจอนั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอ 720p นะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นจอที่ดีเหมาะสมกับราคาช่วง 4-5,000 นะเพราะสีสันที่เขาทำออกมาได้เนี่ยค่อนข้างที่จะอิ่มสวยอยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการที่ว่าจะมีการแสดงในฉากมืดต่างๆเวลาเราดูหนังหรือว่าคอนเทนต์ผ่าน YouTube เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเป็นแบบขึ้นภาพมาเป็น grain ๆนะครับผมเป็นแบบว่าขึ้นมาเป็นแบบชั้นๆชัดๆของสีในความมืดต่างๆเนี่ยผมไม่ได้เจออาการเหล่านั้นเลยนะครับผมในการใช้งานตลอด 4 เดือนแล้วก็สีต่างๆอย่างที่บอกไปมันมีความสวยโอเคดีนะครับผมมันไม่ได้สดถึงขนาดแบบ flagship หรือว่าราคาเป็นแบบหมื่นกว่าหมื่นกลาง 20,000นะครับอยู่ในช่วงราคาของมันแหละแต่ว่ามันถือว่าค่อนข้างสมกับราคา 4-5,000 เลยทีเดียวฮะเรื่องที่ 2 ที่ผมชอบเลยก็คือในเรื่องของกล้องนะครับตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสเปคเขาจะไม่ได้เป็นแบบ f กว้างมากหรือว่าจะมีเมกะพิกเซลถึงหลักร้อยนะครับแต่ว่าต้องบอกตามตรงเลยคือมันค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับผมไม่ได้แย่เลยช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ตัวนี้ในการถ่ายงานเปิดตัวต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอต่างๆเนี่ยในงานต่างๆผมก็จะใช้ตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะตอนที่ต้องการจะโพสต์คอนเทนต์ลงใน Facebook Page เนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้ในการถ่ายแล้วก็จะเป็นการโพสต์ผ่านตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยผมใช้จริงมาแล้วไม่ว่าจะเป็นภาพหรือวิดีโอเนี่ยค่อนข้างพอเหลือกินเหลือใช้สำหรับงานโซเชียลแน่นอนนะฮะนอกจากกล้องแล้วเนี่ยเรื่องถัดมาก็คือในเรื่องของงานประกอบนะครับผมต้องบอกตามตรงว่างานประกอบเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างทำได้โอเคสมราคาเลยนะเฟรมต่างๆตัวเครื่องฝาหลังอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ตัวจอเนี่ยคงไม่ได้ใช้เป็นแบบ Gorilla Glass เวอร์ชันล่าสุด Victus อะไรอย่างนั้นนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นจอที่ค่อนข้างทำได้แข็งแรงนะครับผมเคยทำตกไปแล้ว 2-3 รอบเนี่ยตัวเครื่องมีรอยบิดเล็กน้อยเนื่องจากมันเป็นพลาสติกนะครับแต่ตัวจอเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการแตกแต่อย่างใดแม้จะตกตัวเครื่องที่เป็นมุมเครื่องต่างๆเนี่ยก็ยังรอดกลับมาได้นะครับผมฉะนั้นเนี่ยงานประกอบถือว่าค่อนข้างสมราคาเลยครับเรื่องที่4นะครับผมถึงจะเป็นหัวข้อที่ไม่ได้มีความแบบแปลกใหม่อะไรนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขายังให้รูหูฟังแบบ 3.5 มาให้อยู่นะฮะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผมจะใช้ในส่วนของหูฟังแบบสายหรือว่าต่อไมค์เล็กน้อยเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมในการที่จะทำวิดีโอเป็นแบบ vlog หรือว่าถ่ายงานต่างๆเนี่ยก็ยังโอเคอยู่สำหรับตัวนี้นะฮะและส่วนสุดท้ายสำหรับเรื่องที่ชอบก็คือในเรื่องของ GPS นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยผมได้นำทางไปจากบ้านไปในเมืองอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของการงานเปิดตัวนะครับผมสาทรสีลมอะไรพวกนี้เนี่ยที่มีรถติดแล้วก็มีการใช้ GPS ที่ค่อนข้างหนาแน่นเนี่ยมันก็รอดนะครับผมในการที่จะเสียบมือถือเข้ากับ Android Auto ก็ใช้ GPS สำหรับตัวมือถือในการนำทางเนาะมันก็ใช้งานได้ดีนะครับผมไม่ได้มีปัญหาพาผมหลงหรือว่าพาผมแบบเลี้ยวผิดซอยบอกก่อนที่จะถึงซอยอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีอาการแบบนั้นนะครับในการใช้งานเนี่ยก็นำทางจากบ้านไปถึงสถานที่จัดงานได้แบบตรงเป๊ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้พาหลงอะไรนะครับผมอาจจะมีในส่วนของความที่รถยนต์ผมพาแบบ bug บ้างนะครับผมอันนั้นมันก็เป็น Android Auto ในรถที่มีปัญหาเนาะแต่ว่าส่วนของมือถือเนี่ยก็นำทางได้ดีไม่ได้มีปัญหานะครับสำหรับพี่ๆ Grab หรือว่าพี่ๆที่เป็น Delivery ต่างๆเนี่ยก็อาจจะสนใจตัวนี้อยู่นะครับผมในส่วนของ GPS เนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแต่ว่าถ้าจะเป็น test แบบเชิงลึกอะไรมากๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ test ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าสำหรับการที่ผมใช้จากบ้านไปงานเปิดตัวเนี่ยแล้วก็ใช้ GPS ผ่านตัวนี้ต่อเข้ากับตัวรถยนต์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาที่จะพาผมหลงหรือว่าพาผม fail ในการเดินทางแต่อย่างใดทั้งขาไปทั้งขากลับเลยนะครับผมนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้จากตัว GPS ตัวนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะไป part ของส่วนที่ผมรู้สึกว่าเป็นข้อติหรือว่าผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับข้อติข้อแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการอัปเดตนะครับผมแล้วก็บั๊กหลาย ๆ อย่างใน MIUI เวอร์ชันปัจจุบันนะฮะซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 13.0.10 นะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วสำหรับอัปเดตครั้งล่าสุดที่ผมได้มาเนี่ยก็ออกมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีการอัปเดตที่เป็นอัปเดตใหญ่แต่อย่างใดมีการอัปเดตแอปบ้างเล็กน้อยๆนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ช่วยในการที่จะทำให้บั๊กต่างๆเนี่ยหายไปนะฮะซึ่งบั๊กที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นการหยุดทำงานแอปไปเฉยๆเลยนะครับผมแล้วก็จะทำให้แอปเนี่ยเด้งด้วยนะครับผมมันก็จะเป็นการกดโอเคเพื่อเป็นการยอมรับให้แอปเนี่ยมันหยุดการทำงานไปนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราจะเป็นการรอมันเนี่ยมันก็จะเกิดบั๊กต่อไปที่จะทำให้เครื่องเนี่ยอืดๆช้าๆนะครับผมมันก็จะเป็นการที่สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องไปรีเครื่องอยู่ดีฉะนั้นผมก็ต้องยอมกดโอเคเพื่อที่จะทำให้แอปเนี่ยใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไปนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใช้งานเป็นแบบหนักๆเนี่ย1วันผมเจอแน่นอนแล้ว1ครั้งนะฮะสำหรับแอปที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นอย่าง Facebook นะครับผม Instagram แล้วก็จะเป็นอย่าง YouTube ก็เคยเจอเช่นเดียวกันซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันไม่ใช่การบั๊กของตัวแอปแน่นอนนะครับมันเป็นการบั๊กจาก MIUI เพราะมันเกิดกับหลายๆแอปเนาะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นแอปอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการบั๊กเฉพาะแอปแอปเดียวแอปอื่นไม่เป็นนะครับแต่นี่เนี่ยผมมีการเจอหลายๆแอปยกเว้นแอปที่เป็นแอปติดเครื่องเนี่ยพวกนี้จะไม่เจอนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแอป Third Party เนี่ยเจอแบบอย่างน้อย1ครั้งแน่นอนนะฮะถัดมาเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Cache File นะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องพูดตามตรงว่ามันก็มีสำหรับทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับผมที่จะเกิด Cache File ได้แต่ด้วยความที่งบมันเป็นประมาณ 4-5,000 เนี่ยตัวนี้เขาก็ให้แรมมาเพียงแค่4 GB เท่านั้นไม่ใช่ 6 หรือ 8 นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิด cache ไฟล์เยอะๆเราก็จะเกิดปัญหาที่ตัวแอปจะมีปัญหาเป็นแบบค้างๆหน่อยหน่วงๆหน่อยนะครับผมมันจะเกิดง่ายมากสำหรับแอปที่เป็นแบบ Shopee นะครับผมเป็น super app ต่างๆเนี่ยเมื่อเราดูสินค้าไปเรื่อยๆนะครับผมไปดูในหน้าตะกร้าสลับกลับมาดูสินค้าอะไรเงี้ยเราจะเริ่มเจอและแบบอาการหน่วงๆนะครับผมแล้วก็ยิ่งเวลาเราเปิดแอปพร้อมๆกันในส่วนของ Facebook ต่างๆเนี่ยมันก็จะเจอปัญหานี้ได้ค่อนข้างที่จะเร็วหน่อยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นส่วนที่ค่อนข้างรับได้นะครับแต่มันก็ยังเป็นจุดที่ผมอยากจะติสักนิดนึงนะผมว่าเอ้ยถ้าเขาให้แรมมามากกว่านี้สักหน่อยนะฮะมันก็คงจะโอเคกว่านี้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าสำหรับใครที่อาจจะมองตัวนี้ในการใช้งานการทำงานจริงจังเนี่ยมันก็มักที่จะเจอปัญหาแบบนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ cache ไฟล์ที่ผมเจอมันก็คงจะต้องมาปิดแอปแล้วก็เคลียร์ cache ไฟล์ที่ค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อย1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งต่อวันนะครับผมก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนใช้หนักแค่ไหนถ้าคุณใช้หนักมากก็คงมี3ครั้งต่อวันอย่างแน่นอนนะฮะถัดมาเลยก็คือในเรื่องของการ rotate จอตรงนี้เนี่ยผมเจอปัญหาในการดูเว็บหรือว่าดูวิดีโอต่างๆเนี่ยบางครั้งนะครับผมมันจะเป็นหนักๆเลยกับ Google Chrome เราดูอยู่นะครับผมเมื่อเราต้องการจะพลิกไปเป็นแนวนอนเนี่ยมันจะเจอปัญหาในการที่เราพลิกแล้วนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยไม่ยอมพลิกจอไปในแนวที่เราต้องการที่จะใช้เนาะมันจะเป็นการที่เราจะต้องหาทางนะครับผมหามุมบางมุมเนี่ยอาจจะพลิกไปอีกด้านหนึ่งก่อนเพื่อพลิกกลับมาอีกด้านนึงที่เราต้องการจะใช้นะผมเพื่อให้มันหายบั๊กอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาที่บางครั้งมันสร้างความหงุดหงิดนะครับเวลาเราต้องการที่จะเอียงจอในข้างซ้ายที่เราถนัดมันจะต้องเอียงไปอีกข้างหนึ่งก่อนเพื่อที่เราจะสามารถใช้ในข้างที่เราต้องการได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยในมือถือที่ค่อนข้างราคาสูงกว่านี้หน่อยเนี่ยหรือว่าราคาเท่ากันบางตัวเนี่ยก็ทำได้ดีกว่านะครับผมตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหาที่ผมมองว่ามันเป็นข้อติประมาณนึงเลยเวลาเราต้องการที่จะเอียงจอโดยเฉพาะในการที่เราดูเว็บต่างๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหานี้ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าซอฟต์แวร์จะออกมาแก้ในอนาคตไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเจออยู่เป็นประจำทุกวันเลยนะฮะและหัวข้อสุดท้ายที่อยากจะเป็นข้อตินะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะตรงนี้เนี่ยเนื่องจากผมใช้มาประมาณ4เดือนแล้วเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ามันก็คงมีอาการแบตเสื่อมบ้างนะครับผมแต่ว่าด้วยการใช้งานเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างไหลเร็วประมาณนึงเลยนะจากการใช้งานเนี่ยถ้าคุณนับเป็นว่าคุณเริ่มใช้8โมงเช้านะครับผมคุณก็จะเริ่มจะต้องหาที่ชาร์จและประมาณ4โมงกว่าๆเนี่ยต้องเริ่มแล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่อาจจะต้องใช้ GPS ค่อนข้างหนักหน่วงหรือว่าเป็นคนที่จะต้องใช้งานเป็นแบบทั้งวันเนี่ยคุณอาจจะต้องเตรียมเป็นแบบพวก power bank หรือว่าจะต้องหาที่ชาร์จนะครับผมบ่อยสักนิดนึงนะฮะถ้าคุณต้องการใช้ในการใช้งานที่มันแบบหนักๆมากๆนะครับผมถึงแม้แบตมันจะถึง 5,000 มิลลิแอมเลยก็ตามเนี่ยแต่แบตเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างไหลประมาณนึงเลยด้วยความที่จอเนี่ยมันไม่ได้สว่างมากนักนะครับผมถ้าเราต้องการใช้นอกบ้านเนี่ยเราก็อาจจะเจอปัญหาว่าเราจะต้องเร่งแสงสุดมันก็ยิ่งกินแบตเข้าไปอีกนะครับผมอันนี้เป็นปัญหาที่ผมเจอจริงๆแล้วก็ต้องการที่จะชาร์จบ่อยประมาณนึงนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณเป็นสายแบบถ่ายวิดีโอเนี่ยแน่นอนว่าทั้ง3สายนี้เนี่ยต้องพกอยู่แล้วนะแม้คุณจะต้องใช้มือถือที่มันสเปคสูงกว่านี้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันต้องชาร์จไวอยู่แล้วแหละตัวนี้มันไม่ได้ให้ชาร์จไวมาด้วยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องรอนานขึ้นอีกหน่อยนึงรวมถึงแบตก็ไหลเร็วประมาณนึงด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาที่คุณจะต้องลองพิจารณากันดูเพราะว่าผมเจออาการแบตมันค่อนข้างไปไวหน่อยนึงอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่า safe หรือว่า ไหลช้าแบบที่ค่อนข้างที่จะโอเคกับความจุแบตที่ให้มานะครับผมฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ต้องเป็นข้อตินะครับผมว่าคุณโอเคไหมถ้าคุณโอเคก็ซื้อมันได้นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณไม่ค่อยโอเคเนี่ยตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นข้อพิจารณาต่อไปนั่นเองนะฮะและนั่นก็คือทั้งหมดแล้วนะครับผมกับข้อที่ผมชอบแล้วก็ข้อที่ผมเรียกว่าเป็นข้อตินะครับก็อาจจะไม่ได้ไปในส่วนของการที่มาบอกเล่าสเปคหรือว่ามาโชว์ว่าในกล่องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันคงไม่ใช่นะครับเพราะผมอยากจะให้เวลาเต็มๆเนี่ยกับประสบการณ์ของผมไปเลยเนาะก็เป็นประมาณนั้นนะครับผมมันอาจจะมีข้อที่ผมอาจจะใช้ไม่ได้เหมือนคนอื่น หรือว่าคุณมาฟังแล้วคุณคิดว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคุณมากก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับงบประมาณเป็นแบบ 4-5 พันนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณมีการใช้งานที่คล้ายกับผม หรือว่ามันน่าจะเป็นปัญหาของคุณเนี่ยก็คงเป็นจุดพิจารณาในการซื้อของคุณอีกจุดหนึ่งนะครับผมในช่วงประมาณ 4-5 พันเนี่ยมันแน่นอนครับมันไม่ได้มี Redmi 10C ตัวเดียวมันยังมีตัวอื่นอีกฉะนั้นคุณลองดูเทียบรีวิวดูเนาะว่าคุณโอเคกับตัวนี้หรือเปล่านะครับผมในข้อติที่ผมได้บอกไป แล้วก็ข้อที่ผมชื่นชมเนี่ยคุณชอบเหมือนผมหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้การรีวิวเป็นแบบนี้ชอบกันไหมลองบอกกันดูนะหวังว่าเจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ